ครับแล้วเที่ยวมั่วทั่วไทยก็ถึงนะครับ แกรนด์แคนยอน ชลบุรีครับผม ขอท่านเข้าสู่
เออว่ะ ซูจีด้วย
แกรนด์แคนยอนครับ
แล้วเจเจอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ แกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้วนะครับผม สถานที่นี้คือเป็น ร้านอาหารครับเดี๋ยว ผู้ดิดค่อยมานั่งทานหลังจากเดินชมเป็นเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ทางเดินเดินตรงไปเรื่อยๆเดินมาจากร้านทางร้านอาหารแล้วเดินตรงยาวมาเรื่อยๆเลยครับ มาเป็นครั้งแรกครับผมมาเป็นครั้งแรก บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมครับโอ้ยวิวอลังการงานสร้าง
Wenigstens meinen Respekt zu zeigen und meine
วันนี้ก็เป็น วันเสาร์ นักท่องเที่ยวเยอะหน่อย
ปลอมตัวเหรอดารา
เดี๋ยวพาไปชมจุด สวยๆครับ แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมกันครับผม โอ้ยสีน้ำสีมรกตเลย โอ้ย โอ้โหจุดนี้นะ จุดนี้น่า เป็นจุดเช็คอินมากมากมาก มาก
Ну и давайте еще пройдем вот как раз в ту сторону, еще тоже сходим, да,
Мама, экскурсия еще не ушла.
มาเดินมาชมกันยาวๆเลยครับผม มีจุดสวยงามมากให้ถ่ายเพียบเลย ตรงนี้ก็เป็นจุด เช็คอินอีกที่หนึ่ง นี่คือจุด safety first ปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวณที่แห่งนี้เพื่อความปลอดภัยของ นักท่องเที่ยว แกรนด์แคนยอนณจุดนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอยู่ เป็นเหมืองเก่า แล้ว มาเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้าดูผิวเผินก็เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย หรือนิวซีแลนด์เมืองไทย พี่ๆเพื่อนๆท่านใดในเพจ เที่ยวมั่วทั่วไทยยังไม่มาก็ตามรอยมาได้นะครับผม ตามรอยมาได้ วันนี้ลมแรงมากตื่นตั้งแต่ตีห้า ตื่นที่ขออภัยตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ ทำนู่นทำนี่อาบน้ำอาบท่า จัดนู่นจัดนี่ ตี 5:35 นาทีออกเดินทาง ถึงสถานที่แห่งนี้ 10:25 นาที เนื่องจาก ไม่ได้หลงนะครับ แต่คือ พักรถ ขามารอบนี้ 4 รอบทั้งหมด เนื่องจาก วันนี้อากาศ เย็นตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง ปัจจุบันนี้เลย ขี่ไปก็เย็นไปขี่ไปก็หนาวไปขี่ไปก็หนาวไป สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยว เสร็จจากจุดนี้เดี๋ยวก็คงจะ เดินทางเข้าหาดบางแสน เมื่อก่อนจะไปจุด ถึงตรงก้อนหินตรงนู้นได้เลยนะครับเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาปิดกั้นบริเวณเป็นที่เรียบร้อย เขาปิดกั้นแล้ว เมื่อก่อนคนที่มาใหม่ๆนี่ถือว่าโชคดีมาก โชคดีมากเลยที่ได้ เดินถึงข้างใน แต่ไม่เป็นไร ถึง แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเดี๋ยวขอเก็บ ภาพบรรยากาศสักหน่อย เดี๋ยวเจอกันมื้อ เช้ามื้อแรกของเราเวลา 11:05 น.นะครับ สถานที่อย่างนี้ ที่แกรนด์แคนยอน ชลบุรีนี่ก็มี ช่างภาพ กิตติมศักดิ์ด้วยนะครับผม กรอบละ150 บาทก็ไม่แพงแบงค์500ครับ โอเคขอทานข้าวก่อนครับผม